เราต้องมีขา แม่แล้วเราก็อิฐบล็อกวางอ่ะ
บล็อกมันไม่หนีไปไหน ความปูนมันไม่
แล้วมีรถเชื่อมไหมเนี่ยพ่อมีไหม
มีแล้วที่ไหนมามี แต่ลวดเชื่อมครั้งก่อนนั้นหมดแล้วเหรอลวดเชื่อมอ่ะ ลวดเชื่อมครั้งก่อนมีอยู่ในตู้หรือเปล่ามียังในตู้มิเตอร์
แม่ไว้ไหนแม่ ลวดเชื่อมอ่ะ ไม่ที่มันเหลืออยู่อ่ะก่อนมันมีอยู่เปล่า ว่ามีผมว่าหาของ มี เอาไปให้เขาหมดแล้วจบ
ฮัลโหล <coughs> lifestyle by somsa จะมาเล่าเรื่อง สุขภาพ ถ้าใครทำอย่างนี้ได้ไม่มีป่วยนะคะ เนี่ยช่างซ่าเอาเคล็ดลับดีๆในไอเนี่ยมาแบ่งปัน คือ คนที่เข้ามาในช่องช่างซ่าก็ อยาก รับข้อมูลอะไรใหม่ๆมากกว่า เย็บผ้าก็เย็บอะค่ะ แต่ทีนี้ก็เล่าอะไรที่เป็นประโยชน์กับเพื่อนที่เข้ามาดูมั่งอะค่ะ เพื่อจะได้เป็น แนวคิดการใช้ชีวิตของแต่ละชีวิตไปค่ะ ถ้ายังไม่ป่วยไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะคะ มนุษย์ของเรามีแค่นี้แหละค่ะ ไม่มีโรคมีลาภอันประเสริฐ ทีนี้ช่างซ่าไปเจอ คือช่างซ่าก็ ชอบศึกษาเองอะค่ะว่า เข้าไปดูเพจนั้นเข้าไปดูหมอคุณหมอคนนั้นคนนี้เขาพูดเรื่องสุขภาพอะค่ะ ทีนี้ก็เลย รวมๆมานะคะ ถ้าไม่อยากเป็นเบาหวานความดันเริ่มต้นของโรคทุกโรคอะค่ะ ก็อยากจะมาเล่าให้เพื่อนฟังอะค่ะ ถ้าไม่อยากป่วย ทำตามแบบนี้เลยนะคะไม่ น่าจะไม่ป่วยหรอกเพราะว่าช่างซ่า ไม่เคยป่วยไม่เคยเป็นหวัดมา10 กว่าปีแล้ว20 กว่าปีไม่เคยทานยาเกี่ยวกับไข้หวัดหรืออะไรเลยนะคะ เพราะว่า จะเน้นเรื่องกินเรื่องพักผ่อนเรื่องปรับโหมดอารมณ์ของตัวเองอะค่ะ ดีเลยนะคะเพราะว่าช่างซ่าเนี่ย ตรวจประจำปีอันล่าสุดนะแต่ต่อไปอีกเรื่องนึงคือล่าสุดก็จะเป็นน้ำหนักเกินแต่ความหวานไขมันในเลือดหรืออะไรอะช่างซ่าปกติหัวใจแข็งแรงอะไรปกตินะ48วัย48อะก็เลย มันเข้ากับเคสคน ช่วงยุคโควิดเนี่ยเนาะ ก็เลยอยากจะพูดเรื่องสุขภาพให้เพื่อนๆฟังอะค่ะ มาเลย lifestyle by somsa จะมาแบ่งปันเรื่องสุขภาพนะคะทำตามนี้ไม่มีป่วยค่ะใช่ กินผักกินปลานะคะทานผักทานปลาก็คือพวกอาหารที่เป็นกากใยอะค่ะ กินผักกินปลาแล้วก็ดื่มนมเป็นประจำ ทานอาหารไขมันต่ำนะคะ และก็ ลดพวกเค็มจัดหวานจัดนะคะพวกอาหารน่ะ เค็มจัดหวานจัดนะคะ ลดนะไม่ใช่ว่าให้ไม่ทานเลยหรืออะไรนะคะ ให้ลด แล้วก็แอลกอฮอล์ก็มีมั่งค่ะแต่ว่าพอเป็นยาไม่เยอะเกินแล้วก็ออกกำลังกายถ้าจะบอกว่าแอลกอฮอล์ ไม่ได้เลยก็ไม่เป็นไปไม่ได้ค่ะเพราะว่าก็บางทีก็มีรีแลกซ์ ตัวเองมั่งอะไรเงี้ยค่ะก็เลยว่าพอประมาณกระใสพอเป็นยาอะไรประมาณนี้แล้วก็เน้นออกกำลังกายนะคะ นอนหลับให้เพียงพอ นอนหลับให้เพียงพอ งดเครียดเครียดนี่ถ้าเราเครียดเนี่ยมันนำส่งผลทุกอย่างเลยนะคะในร่างกายมวลร่างกายจะทำงานผิดปกติค่ะถ้าเราเครียดเนี่ยร่างกาย มันจะผลิต อะไรสารอันนึงที่เป็นต่อต้านกับ มวลร่างกายเราอะค่ะมันก็จะนำไปสู่โรคต่างๆนะคะ อ่านมาค่ะ <laughs> แล้วก็ความเครียดนี่สำคัญถ้าเครียดนี่ก็คือบ่งไปที่ไอ้นี้เลยนะคะ ไปที่โรคต่างๆจะรุมเร้านะคะถ้าเราเครียดน่ะเริ่มต้นของจุดโรคเหมือนกัน พอๆกับกินอาหารนะคะไม่ออกกำลังกายเลยนะคะความเครียดเนี่ย แล้วก็กินดีก็คือเลือกกินอาหารที่มีกากใยที่กินอาหารที่มีแคลอรี่ต่ำไขมันต่ำอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็หมั่นเช็คร่างกายนะคะ ถ้าผิดปกติอะไรก็รีบไปหาหมอ แล้วก็เช็คความดันไขมันนะคะ และทีนี้ก็เปลี่ยนพฤติกรรม ใหม่ก็คือเราเคยกินคอหมูย่างอะไรเงี้ย เราก็กลับมากินสลัด หรือเราเคยนอนตี 1ลุกตี 5อะไรเงี้ย เราก็เปลี่ยนพฤติกรรมมานอน 4 ทุ่มตื่น ตี 5:30อะไรเงี้ย ก็จะดีค่ะ นั่นแหละก็คือการปรับเปลี่ยนนะคะ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแม้ทั้งการกินไม่เคยออกกำลังกายก็ลุกขึ้นมาออกอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ กินอาหารก็ตามมื้อเช้ากลางวันเย็นให้มันตรงอะค่ะ ถึงไม่ตรงก็ให้ครบ3มื้ออะไรประมาณเนี้ย บุหรี่ อันนี้บุหรี่ก็ทำให้ร่างกายเราเสื่อมอะค่ะ เลือกอาหารที่มีกากใยนะคะ พวกผักพวกผลไม้พวกผักพวกผลไม้ค่ะนำหลักพวกปลา มันตรวจความดัน หม่อมตรวจความดันแล้วก็ เช็คร่างกายหัวใจอะไรเงี้ยค่ะ ควบคุมน้ำหนักค่ะใช่ควบคุมน้ำหนัก แล้วก็ หยุดสร้างความเสื่อมในร่างกายหยุดสร้างความเสื่อมในร่างกายนี่ก็คือ1อย่าเครียดค่ะอย่าขี้โมโหเพราะว่าไอ้ส่วนนั้นคือทำให้ร่างกายเราผิด ธรรมชาติอะค่ะก็คือมันจะไม่ balance มันจะไม่ smooth ในตัวเราอะเวลาเราเครียดสังเกตไหมคะครึ้งครั้งครึ้งครั้งครึ้งครั้งอะค่ะนั่นแหละมันจะทำให้เรา ร่างกายเราทำงานรวนนะคะ แล้วก็ดูดบุหรี่แอลกอฮอล์เยอะๆอะค่ะก็คือ หยุดสร้างความเสื่อมในร่างกายคืออันไหนที่มันไม่ดีต่อสุขภาพอะค่ะทั้งหลายทั้งมวลนั่นแหละ นะคะ แล้วก็ออกกำลังกาย นี่แหละค่ะ จะมาบอกวิธีดูแลทำอย่างนี้ไม่มีป่วยเลยนะคะอย่าเครียดทานอาหารที่มีกากใย ลดน้ำตาลลดหวาน ลดเค็ม นะคะลดไม่ใช่ว่าห้ามนะคะ นี่แหละค่ะ ขอบคุณที่มานั่งฟังกับให้ข้อมูลดีๆนะคะแล้วก็อยากให้เพื่อนปฏิบัติตามก็ถือว่าโอนะคะก็คือ20 ปีไม่เคยป่วยไม่มีเคยไข้หมายถึงไข้หวัดไข้อะไรเล็กๆน้อยๆก็ไม่เคยอะค่ะ จะมีแต่ อะไรนะ เข้าวัย48จะมีคล้ายๆกับเรื่องฮอร์โมนนะคะฮอร์โมนที่จะผลิต ในร่างกายเราอ่ะมันจะทำให้ไปปรึกษาหมออะค่ะคือร่างกายมัน หมายถึง48วัยทองอ่ะเนาะวัยทองแต่ไม่ใช่ป่วยไข้หรืออะไรที่ ความดันเบาหวานนะคะนั่นแหละ อันนั้นก็คือโรคของสังขารอีก step หนึ่งอะค่ะ แต่ว่าที่ผ่านมา 20 ปีไม่เคยไข้เลยนะคะ ยอมรับเลยว่า 1 อารมณ์ 2 เลือกทานอาหาร เลือกปลาเป็นหลักกินผักเป็นอาหารนะคะ แล้วก็ออกกำลังกาย แล้วก็ ไม่โกรธไม่อะไรค่ะ ถ้ารู้ว่าเราจะโกรธเราก็ดึงจิตมาเลยนะคะ มันไม่มีประโยชน์ก็ต้องปล่อยนะคะ เนี่ยแหละ ถ้าจะให้เราโกรธอะไรนานๆ หรือจิตไม่ปล่อยไม่วางอะค่ะ จะ ธรรมะก็เข้ามาช่วยได้อีก มันทำให้ร่างกายเราไกลหมอค่ะ ไกลหมอนะคะ คำว่าไกลหมอนี่ขอบคุณนะ บางคนมีเงินเป็นล้านเป็นแสนไหนจะ เป็นอะไรนะคะ เป็นความดันเบาหวานตัดขา มะเร็งอะไรลำไส้อะไรเนี่ยค่ะ มันก่อเกิดที่ไม่มีความสุขในชีวิตนะคะ ร่างกายดีสุขภาพดีถือว่าเป็นมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ ในชีวิตแล้วก็ทำดีๆเพื่อผู้อื่น ได้อีกเยอะค่ะ นะคะ ไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะคะ เลือกกินออกกำลังกายงดเหล้างดบุหรี่ งดนั่นก็คือไม่ใช่ว่าหยุดนะคะ ก็คือให้ซอฟลงอะค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ See you next to see you next คลิปคลิปดีๆทริคดีๆมาบอกเพื่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ปรับพฤติกรรมใหม่ ถ้าอันนี้คือกาแฟดำ แล้วก็ทานกล้วยนะคะ แล้วก็น้ำมะนาวตอนเช้านะคะ ได้ผลนะคะ 20 ปีไม่เคยไข้เลยนะคะ ไม่เคยไข้กับเขาเลยนะคะ เสียประกันสังคม เสียประกันสังคมมา 10 ปียังไม่ได้โทษทีก็ไม่ได้อยากเป็นหรอก แต่ว่าพูดถึง เสียประกันสังคมมายังไม่ได้ใช้บริการ ทางประกันสังคมเลย มีแต่ส่วนมากจะไปทำฟันแค่นั้นแหละค่ะ เนี่ยผลดีของการรักษานะคะ รักษาสุขภาพเราก็สบายด้วย ตัวตนเราไม่ป่วยไม่ไข้ไม่เจ็บไม่อะไร ทานดีสุขภาพดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ ประสบผลสำเร็จได้แต่ต้องเอาสุขภาพร่างกายควบคู่ไปด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ คือ อาหารที่กินประจำนะคะ น้ำมะนาวร้อนๆ แล้วก็กล้วยจากธรรมชาตินะคะ แล้วก็กาแฟดำ แล้วก็ เลือกอยู่กับธรรมชาติอะค่ะ มากกว่าจะไป อยู่ที่แออัดนะคะ ชอบแบบนี้ค่ะ นะคะ ฝากไว้ทริคดีๆให้เพื่อนๆนะคะ Love you love my friend love you all ค่ะ